สวัสดีค่ะ papapha นะคะ ค่ะวันนี้ปาปาภาจะมาสอนทำนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรคะน้องๆ กล่องใส่ดินสอ กล่องใส่ดินสอแบบขนมพี่พาชวนหิวมากๆ คิดได้ยังไงเนี่ยที่จะใช้แบบนี้นะ เพราะน้องๆ request กันเข้ามาว่าอยากให้สอนทำซึ่งมันดีมากตัว อันนี้นะ ทุกคนก็จะคิดว่าเราจะเจอ KitKat ในนี้แต่ไม่นะคะ เป็นปากกาดินสอไม้บรรทัดอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราคิดว่าเราจะเจอขนมอย่างนี้น้องเกดบอกชอบกินมากเห็นแล้วแบบอยากกินมากเลยนะคะ ดูข้างในก็จะเป็นแบบกาวแท่งแล้วอ่ะ <laughs> กาวแท่งดินสอใหญ่ๆยักษ์ๆนะเราสามารถเอาไปโรงเรียนครูจะว่าไหมเนี่ยหาว่าเราเอาขนมไปกินหรือเปล่าเนาะ <laughs> หยอกๆเอาให้ครูดูได้ครูอาจจะมาแบบโอ้ยเด็กหญิงภัตการเธอทำไมเอาขนมมากินไม่ใช่ขนมค่ะคุณครูเป็นกล่องดินสอ ใครสอนทำคะ papapha ค่ะ โดนเลยนะคะโอเค เรากินขนมกันอยู่ไหมคะตอนนี้อย่าเพิ่งทิ้งห่อนะคะหรือว่าใครซื้อขนมมาใหม่อย่าเพิ่งตัดเละค่ะเพราะเราจะเอามาทำอันนี้กันแค่มีกาวร้อนถุงขนมแล้วก็ซิปแค่นั้นแต่ถ้าใครจะมีแบบบุด้านในอันนี้ไม่ได้บุนะอันนี้เป็นถุงเขาเลยเห็นไหม แต่ถ้าใครอยากได้เป็นบุด้านในเป็นผ้านะข้างในอย่างนี้ก็สามารถทำได้สอนทำสองแบบเลยทั้งใส่ผ้าและไม่ใส่ผ้าถ้าอยากรู้แล้วกดไลค์ปาปาภาเลยแล้วก็ตามไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะตัดห่อขนมเนี่ยเราต้องตัดให้ชิดมุมตรงนี้เลยนะคะเพื่อจะเปิดเขาออกมาค่ะ นี่ค่ะเราก็เอาขนมออกมาแล้วก็เอาขนมเนี่ยค่ะเอาไปทิ้งเนาะ <laughs> แซวแซว ถ้าขนมเป็นแบบนี้นะซองเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะน้องๆแต่พี่พาไม่อยากให้มันหายไปตัวเนี้ยเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เห็นปะแล้วก็ตัดเข้ามาด้านในแบบนี้เลยนะ นี่นะคะเท่ากับว่าเราได้หน้ากับหลังมาเท่าๆกันแล้วเนาะเพราะมันจะเท่ากันเป๊ะเลยเพราะว่าเราตัดชิดมานะคะเราก็จะมาตัดแผ่นผ้านะให้เท่ากันสองแผ่นค่ะผ้านี่พี่พาใช้แบบถูกๆเลยนะเมตรละสามสิบห้าบาทเองค่ะใช้ดินสอขีดแล้วก็ตัดออกมาเนาะ ทาด้าตอนนี้นะคะเท่ากับว่าเราได้ผ้ามาทั้งหมดสองผืนนี่ต้องเท่ากันแบบนี้เห็นปะมันก็จะแบบว่าเป็นประกบคู่กันนะคะของใครของมันแบบนี้พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เราเลือกซิปค่ะซิปตัวนี้นะที่เราเอามาตัวนี้มันจะเป็นห้าค่ะห้าเซนแบบนี้ห้านิ้วห้านิ้วนี่เห็นปะสั้นยาวเราต้องมาเทียบนะเพราะมันจะไม่เท่ากันเอายาวไว้ก่อนดีค่ะอันนี้เก้านิ้วเห็นปะเราสามารถตัดได้แต่ถ้ามันสั้นกว่านั้นมันจะต่อไม่ได้ฮัลโหลเพราะฉะนั้นซื้อจะต้องดูก่อนเอายาวๆไว้ก่อนนะคะของพี่พานี่ให้ดูคร่าวๆแบบนี้คือห้านิ้วนะจ๊ะห้านิ้วโอเค <laughs> มาเดี๋ยวจะมาทำด้านหน้ากันก่อนเนาะแล้วก็วางหัวซิปไว้ด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะยิงกาวร้อนชิดมุมสุดนี้ถูกไหมแล้วก็เอาตรงนี้นะคะแปะลงไปกับซิปแบบนี้นะคะนี่นะคะทุกคนเราติดกาวร้อนเข้าไปในซิปแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเราเอาหน้าถุงขนมมาค่ะ แล้วเราก็กลับหลังหันค่ะแบบนี้กาวร้อนตรงนี้แล้วติดอันนี้ลงไปแบบนี้ค่ะใครไม่ทัน stop ดูเนาะทำแบบนี้มันจะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะคู่กันแบบนี้เลยไฟของเราค่ะเริ่มจะเอาซิปมาไว้ด้านนี้ค่ะ ทากาวตรงนี้แล้วแปะผ้าลงไปแบบนี้นะเห็นไหมเป็นแบบนี้นะคะให้เราวางตรงนี้ตรงๆเอาด้านหลังมานะคะหันหลังอีกทีนึงค่ะ แปะเข้าไปตรงนี้แบบนี้โอเคนะดูทันปะ แบบนี้แล้วเราก็เปิดค่ะเปิดผ้าอบจะพบโนราแบบนี้นะคะ <laughs> จะเป็นผ้า กับขนมเห็นไหมเป็นสองอันแบบนี้ค่ะเขายังไม่ติดกันนะเป็นอย่างนี้ถูกแล้วนะคะถูกต้องค่ะทำการเปิดซิปนะคะเอาซิปเอาหัวซิปไว้ด้านฝั่งทองตัวเราเนาะเปิดซิปเข้าไปค่ะ เปิด นี่มันจะเป็นอ้าๆอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพอเราเปิดซิปแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาอันนี้มาไว้กับฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เอาผ้าไปไว้กับฝั่งนี้แล้วก็ติดค่ะติดกาวข้างบนนี้ลงมาเป็นรูปตัว ยู ฝั่งนี้ไม่ติดนะคะนี่ค่ะพอเราทากาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอามือล้วงเข้าไปได้ค่ะแล้วก็จะปิ้นถุงขนมออกมานะคะนี่เราจะปิ้นให้ตรงเนี้ยชิดเข้ามาสุดเลยค่อยๆนะคะกำค่ะ กำแล้วก็ค่อยๆดึงเขาออกมาค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเห็นปะมันก็จะมีเป็นอย่างนี้เราก็ทำการติดกาวร้อนด้านในนะคะเพื่อไม่ให้เขาทะลุออกมาได้ค่ะ บอกเทคนิคน้องๆอีกอย่างนะคะถ้าใครไม่มีกาวร้อนนะใช้เข็มเย็บได้แล้วเราก็ยัดตัวไส้นะคะเข้าไปข้างในค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ถุงขนมมาแล้วโชคดีที่ถุงขนมอันนี้มันจะแบบว่าเงาเงาแล้วก็ดีมากเลยนะคะแต่ถ้ามันเป็นพวกด้านๆให้เราใช้สกอตเทปแปะอีกทีค่ะตัวนี้พี่พาใช้สกอตเทปใสแปะอีกทีเนาะนี่เห็นปะ จะเอาอะไรเข้าไปใส่ได้เลยนะคะในนี้เนาะ ลูกแก้วลูกอม หรือจะเป็นยางมัดผมนะคะข้าวดินสอแบบนี้ค่ะใส่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ ปิดได้เลยนี่ดีงามมากเลยได้สองอันเลยเห็นไหมคะนี่น่ารักสุดๆเลยทำชิ้นต่อไปกันเลยนะคะค่ะถึงอันที่สองกันบ้างนะคะเราจะทำเป็นทางยาวนะคะอันนี้เป็น KitKat เนาะเปิดอย่างนี้ออกมา นี่เห็นปะก็จะใส่แบบยาวๆได้เลยนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยอันนี้ไม่ยากนะเพราะอันนี้ไม่บุอ่ะนี่เห็นปะจะง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงแต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำไม่เป็นมาขั้นตอนแรกนะเริ่มเลยที่เราจะมาทำให้ดูก็คือเป็นสีน้ำตาลนะเท่ากับพี่พาซื้อมาสองห่อเลยนะเพื่อจะทำให้ทุกคนดูนะคะไม่ได้เอาไว้กินใช่ไหมคะพี่พาเราก็ตัดค่ะตัดให้ชิดริมเหมือนกันค่ะเหมือนเมื่อกี้นี่เลย นี่ค่ะเราได้สองแผ่นมาแบบนี้แล้วนะก็มีหน้ากับหลังเหมือนเมื่อกี้นี้เลยซิปที่เราเลือกมาใช้ก็จะเป็นซิปยาวค่ะน้องๆพี่พาก็จะใช้สีช็อกโกแลตเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศมากยิ่งขึ้นนะคะอยู่ด้านขวามือนะคะรอบนี้นะคะเราก็จะติดกาวนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดไปเป็นแบบนี้ค่ะหันหลังไปแบบนี้ ติดด้านนี้แล้วจะเป็นแบบนี้เห็นปะให้เราติดฝั่งนี้ค่ะฝั่งหลังนะคะหลังแบบนี้ฟึบอย่างนี้ แล้วก็ติดด้านนี้อย่างนี้ค่ะติดลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะพอได้ทั้งสองอันแบบนี้แล้วเห็นไหมคะหัวซิปไว้ด้านขวามือเหมือนเดิมนะเราเปิดซิปออกค่ะ แทนแทนเปิดซิปออกแล้วหันหัวซิปมาด้านขวามือแบบนี้ เห็นปะ เราก็ทำการติดค่ะ ติดอย่างนี้เลยนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้ค่ะแล้วก็เอามาติดลงไปแบบนี้ นี่นะคะเราติดทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำการกลับค่ะกลับมาค่ะไปนะคะ กลับเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าเขาเกินมาเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะนี่ ถุงใส่ ปิดแบบนี้นะคะได้ถุงขนมดินสอมาแล้วเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆการดินสอของเราเข้าไปได้ค่ะ ดินสอหลายๆอย่าง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ได้ทั้งหมดสองอันค่ะสองสีเลยสวยน่ารักโอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำ DIY กล่องดินสอนี่มันกล่องไหมพี่พา ซองดินสอหรืออะไรก็แล้วแต่ล่ะนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปาปาภาด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะเดี๋ยวจะไปหาไอเดียดีๆเด็ดๆอย่างนี้มาให้อีกแน่นอนเนาะพี่พาทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บ <laughs>